ระดา หมู่บ้านนี่ได้ยินข่าวว่าไปไสมาหมู่บ้านคือเมื่อก่อนก็
เมื่อวานนี่ไปเป่าพี่น้องไปรักษาอันเขาจะเรียกว่าหยังก็รักษาอันรักษาอันพื้นบ้านเฮาหมอพื้นบ้าน
พื้นบ้านรักษาหลายๆอย่าง
แม่นแม่นแล้วก็เอาเอาเฮาเอาควบคู่กันทั้งหมอปัจจุบันเนาะทั้งหมอปัจจุบันเลยกับหมอพื้นบ้านนำ
อืม
ฐานะตอนนี้ถ้าหายนะพี่น้องสิบ่รู้น้ำหายน้ำย้อนหยังเด้
อืม
คือเอาถูกทางเฮาเอาทั้งสมุนไพรทั้งนั้นนี่เฮาก็กินได้หลายอย่าง
เพราะมันหลายอย่างอ่า
โอ้
เอ่อใบมะละกอกระต้มแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นเราก็ก็กินต้มกินไหมพี่น้อง
ยิ่งได้ยินข่าวว่าพระเอกหนังตายด้วยโรคมะเร็งยิ่งย่านคักบัด
วาย คิดแล้วพี่น้องไอ้นอนก็บ่รับพุ่นน่ะ
อืม
แน่มึงนาลูกพี่น้องลูกคอยเออ
เพิ่นก็หน้าตาหล่อๆอยู่เนาะอายุสามแปดสามเก้านึงเพิ่นก็ไปแม่ไอ้คุณออมแม่
แม่นแม่นจ้ะ แม่นแม่น จ้ะ
โอ้ยเนาะ
เฮาก็กินรสแล้วกินหยังก็ได้หายย้อนหยังก็ยาเถอะว่าจะหายเนาะ
แม่นจ้ะ วันนี้ก็เลยไปอันไปเป่าน้ำปูเมื่อวานก็เลยพาขี่รถไปกับลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์นะจ้ะไปใกล้ๆนี่แหละ
อืม
ไปแล้วก็เลยไปเป่าน้ำเพิ่น ก็ไปเป่าแล้วเพิ่นก็มีมีมีน้ำเพิ่นเพิ่นเป่าแล้วเพิ่นก็มันมีน้ำเปล่าไหมเพิ่นก็เพิ่นก็มี
จ้า
อืม
คาถาหยังของเพิ่นแหละ
จ้า
เพิ่นเพิ่นเอามาจุ่มจิบบ่หรือจังไดโอ้เพิ่นให้กิน
อ่า เพิ่นให้กิน แม่นกินเข้าไปกินปุ๊บปะนี่แมวได้กลับมามานั่งเล่นน้ำหมูอยู่หันอยู่ในหน้าร้านค้านะ
โอ้เพิ่นมันยาให้กิน อืม
จ้า
ไปนั่งเล่นบัดนั่งไปนั่งมาอยากขอโทษแล้วพี่น้องอยากขี่อยากหักไหมคืออยากหักออกไหม
อืม
ก็เลยเขาเป็นยังวะเป็นยังวะ
เพราะว่าเฮากินยาเข้าไปแล้วไล่
มันบ่เป็นยาเป็นน้ำน้ำเปล่า
อ๋อ
เป็นน้ำน้ำน้ำที่เพิ่นมันให้เป็นยาน่ะ
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นก็มีคาถายังเพิ่นแหละเพิ่น
อืม
อ่า
เป่าเขาแล้วแล้วเพิ่นก็มันที่มันเหลือจากเป่าเพิ่นเลยให้ข่อยกิน
อ่าอ่า
ข่อยกินแล้วข่อยกลับมาข่อยจะขี่อยากหักข่อยเลยเข้าบ้านนอน
จ้า
เข้าไปก็โอ้ยก็ก็ทั้งกินยาทั้งทั้งกินยาพื้นบ้านทั้งกินยาหมอเนาะ มันก็รับเลยพี่น้องก็นอนรับเลยแล้ว
นอนจักโมง
โอ้ยบ่แม่นทุ่มหนึ่งก็รับเลยบ่จ้ะ
รับทุ่มหนึ่งไปตื่นตีได้บัดนี้
ตื่นที่สองกว่าๆฝันแล้วสะดุ้งตื่น
อื
อ๋อนอนยาวเลย
ม
นอนยาวเลยไหมจ๊ะ
แสดงว่าเขาเย็นบ่กินได้เนี่ย
กินหน่อยหนึ่งซูนให้พ่อบ้านห้องกากากแต่พ่อบ้านจะกินเขา คือเจะคลองเวียนหัวอยากหักยังก็เลยฝากกินเขาไหมพี่น้องกินกินเขามันมีแห้งเจ้าของเลยนอนบัดนี้
อืม อืม
นอน
อยากกินยานอน พอนอนแล้วบัดนี้ พอนอนแล้วฝันพี่น้องเลยมันมันเป็นอันนี้ความฝันเนาะเว่าสู่กันฟังฝัน ฝันว่าอัน ฝันอ่ะตอนไปในความฝัน ไปไปเป่านี่แหละเพิ่นเลยห้ามเสลียงขึ้นมาจากมันไปถงนา
จ้า
แต่ว่าคอยบ่รู้ว่าอยู่หันมันมีหยังเขาบ่รู้นะแต่มันเป็นถงนามันลงไปมันเป็นถงนาเลย ยังลุงเฮง อ๋อปิดเลยลุงเฮงปิดเลยจ้ะ เสียงดังเสียงก็เปิดกระตุกบัดนี้มันเป็นถงนา คือภาพไปที่แนมเห็นไปเลยเฮาแนมเห็นเลย บอกเพิ่นห้ามกันมาแต่ขึ้นมาแต่ถงนานั่นที่คอยไปเป่ามานะ
อืม ห้าม
ห้ามห้ามนะสี่คนสี่คนหาม
อีกคนหนึ่ง
เป็นเสลียงเป็นเสลียงใหม่นี่พี่น้องบ่บ่แม่นว่าเป็นเงินเป็นหยังเลยเป็นเสลียงใหม่เฮานี่
จะเลี้ยงไม้ไผ่เฮาคือแต่แค่
แม่นแม่นเป็น
เพิ่นนุ่ง
น้อยเนี่ย
แม่นแม่น
เสื้อบ่
บ่บ่ใส่เสื้อสักคน
มีแต่ผู้ชาย
แม่นแล้วก็นงนงจงกระเบน
จงกระเบน
บ่แม่นสีแดงจงจงกระเบนเป็นสีเลือดหมูสีดำๆคือเลือดสีสีน้ำตาลน่ะแม่
สีค่ำๆอืม
อ่าอ่า
น้ำตาลออกดำๆอ่ะนะแม่จ๊ะ
อ่า
อืม
วันนี้น้ำคำไม่เฮาก็เรียกน้ำตาลแก่ซะเนาะน้ำตาลอันนี้
เอ่อประมาณนั้น
คนที่นั่งเพิ่นแต่งตัวแบบไหนคนที่นั่ง
บัดนี้คนที่นั่งข้างบนนี่ ใส่คือกันแต่ว่าต่าง
ใส่โจงกระเบนคือกัน
แม่นต่างแต่เพิ่นต่างแต่เพิ่นมีอันมีหยังก็มีสอยหยังนี่เออสอยอ่าแม่นต่างแต่หมู่ต่างแต่ตรงนั้น
มีมีใส่สมานไขว้ยืงสิเห็นบ่ ไขว้ ซ้ายขวา
เพิ่นเป็นเจ้าเมืองที่สนะ
สิบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังไหมจ๊ะ
เป็นผีภูมิอยู่หันเนาะเนาะ
แล้วก็พากันเลาะเลาะมาตามถนนใหญ่ในความฝันเห็นบ่เลยเด้
เพิ่นอยู่อีกภพหนึ่ง อ่า
นี่คือเขาไปนำเพิ่นในความฝันน่ะ
อืม
เออเออ
นะ เพิ่นเห็นแนวเห็นบ่ก็บ่รู้เลยจ้ะมาหอดมาหอดแล้วเพิ่นก็มาหอดบ่เพิ่นมาหยุดบ่งันบนหัวหัวที่เพิ่นค่อยนอนข้างล่างเนาะนอนอยู่ข้างล่าง
เพิ่นเข้ามาซอยเฮียนยายแดงนี่บ่
อืม
แม่นนี่จ้ะเพิ่นก็พาเฮือนยามามามาป้องบนค่อยนอนหัวหัวนอนไปเลย
อืม มองหน้าต่างอะเธอได้เปิด
แม่น
มาวางมาวางเสลียงลงหัน
หน้าต่างนอนบ่
แม่นจ้ะ
แม่น้องระดาได้เปิดหน้าต่างนอน
บ่บ่บ่ได้เปิดหน้าต่าง
บ่ได้เปิด
อ่า
ก็นอนบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้ากันเว้ากันหลายอย่างเนาะข้อยก็จำบ่ได้เพิ่นเว้าหยังกันนะเพิ่นมีแต่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่า มึงบอกอีหน่อยนี่อีหน่อยนี่นี่นี่หูนี่นี่เขาอยู่ในหัวนอนมันได้ยินเบิดเขาเว้าหยังนะมันได้ยินเบิดเราอะ
อืม
ว่าโลดสู้จะบอกบอกบอกไปโลดสู้ได้หยังบอกมัน เพิ่นว่าแน่นผู้ผู้ที่อยู่ในเทิงเสลียงเว้าอะ
อืม จ้า
อืม
พอพอวางลงก็เจ้าก็เจ้าก็ยืนพากันยืนอยู่นะยืนกันนะ และผู้ที่นั่งข้างบนแล้วเอิ้นใส่คอย อีหน่อยน่ะนะมึงกูรู้มึงมึงได้ยินทุกกูเว้าเราอะ
อืม
อืม
มึงฟังเอาเด้อเราอะ กูสิบอกเลขมึงเพิ่นว่าจังซี่
อืม
คือคือข่อยเป็นคนที่อธิษฐานตลอดคือเวลาสิเป็นผีเป็นเทวดาหยังก็สั่งเวลามาหาข่อยหรือจะให้ข่อยเห็นหยังให้ กรุณาบอกเลขข่อยเป็นโตอย่ามาให้ข่อยแปลข่อยสิบอกนี่ตลอดเลยเพราะว่าข่อยเป็นคนโง่เป็นคนอันนี้เป็นคนตีเลขบ่เป็นข่อยว่า
อ่า พอบอกเพิ่นแล้ว
ให้เป็นโต
อืม
ให้เป็นโตโลดถือกระถือบ่ถือกระยามัน
เลย อธิษฐานแต่แบบนี้
แม่นข่อยสิอธิษฐานอย่างนี้ตลอด เพิ่นก็ว่านี่สู้บอกมันโดดอีนี่มันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าข่อยก็สะดุ้งตรงว่ามันฮู้จักคนหลาย
บ่หลายในเจ้าของช่องเนาะ
เออมันฮู้จักคนหลายอยู่จะได้หยังบอกมันนี่
อืม
อืม
แต่โทษเด้อพี่น้องเพิ่นเว้าบ่ม่วนเด้เขาสิเว้ากูมึงเลย
อืม
วันนี้คอยกันในความฝันกันนอนในความฝันกันยังนอนฟังก็จะเว้ากันนะคือคือเจ้าของบริบริรับเด้ลงลงเฮงในความฝัน
คือจังเป็นจริงนี่ติ
ในรับในในฝันนี่เครื่องรับเครื่องตื่น
คือเครื่องรับเครื่องตื่นคือเฮาได้ยินเห็นภาพเห็นในตาของหูเฮาได้ยินหมดเลย
อืม
เพิ่นเลยว่าบอกมาเลยนี่เลขสิออกสามแปดเด้อ ถ้ามันถ้ามันออกตัวนี้กูสิมาบอกว่าว่าซุมกูสิอยากได้หยังซุมกูสิมาบอกมึง
อืม
ก็สะดุ้งตื่นไปลงเฮงก็ซ้ำนั่นบ่มันบ่แม่นสิเว้าหลายเด้บอกแค่ตัวเลขแล้วก็ไปเลยแหม
อืม
เลขจะออกสามแปดเด้อ
เดี๋ยวเขียนกันเขียนใส่สมุดตัวนี้นำ
แม่นจ้ะ
เพื่อนบอกว่าว่าบนหรือ
กัน
บ่ได้บอกบนหรือล่างเพิ่นบอกแค่ว่าออกเลขออกสามแปดเด้อเพิ่นว่า
ลาง อืม
ข่อยก็เลยว่าสะดุ้งตื่นมาความความอัน เขาเรียกอีหยังนะพี่น้องความอัน ความนี่ที่เจ้าของเป็นอัน อยากรู้อยากเห็นนะตื่นมายังยังไปแงะเบิ่งหน้าต่างเลยพี่น้องเอามือเอามือนี่จิ้มหน้าต่างว่า
เนี่ยนะตั้ง ว่าเพิ่นอยู่หันบ่
ว่าเพิ่นอยู่หันบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
อืม สิไปคอยแง้มๆเอาเบิ่ง
แม่นเขาว่าไปแกเอ๊กันก็จะสิเฮ็ดจังได๋สภาพเด้อ
เธอบ่ย่านหน้าเต็มหน้าต่างคือแม่นาคเลยบ่
จักตอนนั้นก็บ่รู้ได้จ้ะสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าหน้าตอนนั้นความมึนน่ะความที่อยากรู้อยากเห็น
บ่ สุดยอดดี อ
อืม
เจ้าของว่าเจ้าของจำได้คักเลยว่า
ืมเพิ่นบอกแต่ว่าเลขจะออกสามแปด
อืม มันสิออกสามแปดเด้อถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาหามึงซุมกูสิบอกว่าซุมกูจะได้หยังว่ามึงรู้จักคนหลาย
แต่ว่าบ้านเลขที่หลังนี้คือบ้านเลขที่หกเก้าหมู่สามเนาะ
อืมแม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นมานี่
มื้อนี้พอเฮงคือรอแท้น้อเพิ่นว่ามื้อนี้
เพิ่นมานี่แล้วเพิ่นก็กลับเลยแมันบ่
แม่นจ้ะคือเพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นบอกว่าถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาบอกมึงว่าซุมกูสิเอาหยัง แล้วก็หูเมือปั๊บเลยไหม
อยากได้หยังเพิ่นสิบอกทีหลัง
ข้อยก็มาจับเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตีสองกว่า
ให้เลขออกตัวนี้จังสิมาบอกว่าอยากได้หยัง
แม่นแม่นุนุก็เลยจับโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตีสองกว่า
ก็ก็สิบ่คือกันกับเอ่อปู่ย่าอยู่หนองน้ำบ่เลขออกแล้วเพิ่นจังมาบอกเด้เนาะว่าเพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นมีแต่บอกว่าเลขจะออกหกเจ็ดเนาะตอนนั้นเนาะ
อืมแม่น มากมากได้เลขคู่เดียวพี่น้องเอ้ยข่อยมากมากบ่แม่นว่าสิเด็กหลายคู่
ว่าเป็นจริงเพิ่นบอกสามแปดเด้อค่ะแต่ว่าหกเก้านี่เป็นเลขบ้านนะคะบ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่หกเก้าทับสามนะคะ
หกเก้าทับสามเนี่ยบ่
ทับสาม
เพราะเป็นจริงเพิ่นมาบอกเลยพี่ภูมิเพิ่นมาบอกว่าเลขจะออกสามแปดถ้าเลขออกตัวนี้เพิ่นจะมาบอกที่หลังว่าเพิ่นต้องการหยังนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นอยากได้บ้านหรืออยากได้รถเฮาก็บ่รู้นะคะ ต้องรอให้เลขออกก่อนเพิ่นเพิ่นบ่บอกได้บอกว่าบนหรือล่างนี่
ไปตลาดมา บ่บอกเลยจ้ะบ่หรือหลังยังคำว่าห่วย
เธอก็บ่ถาม
ห่วยในความฝันเนาะคำเป็นเรื่องจริงก็สิ
ข้าตายาน
บ่ได้ย้านเด้จ้ะเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดได้ย้าน แต่ก็รู้ว่าเพิ่นบ่แม่นบ่แม่นฮักบ่บ่บ่ได้เป็นคนคือเฮา
อืม
ก็คิดดูว่าเพิ่นไปแล้วฮู้เมื่อมานี่ยังไปจิ้มมันนะยังไปจิ้มหน้าต่างอะ เปิดออกมาว่าพ่อบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
ว่าเขาเจ้าอยู่บ่ฝันสมจริงมันบ่
แม่นจ้ะ แม่นข่อยบ่ข่อยแล้วรับตื่นๆข่อยว่า
อืม
ข่อยก็มาแง่เบิ่งบ่เห็นหยังข่อยก็ปิดหน้าต่าง
เครื่องรับเครื่อง เครื่องรับเครื่องตื่นว่าเพิ่นอยู่บ่เลยมาย่ำหน้าต่างเบิ่งแต่ว่าความเป็นจริงตอนนอนน่ะปิดหน้าต่าง
แม่นแม่นจ้ะ แม่น
แต่ว่าในฝันคล้ายๆว่าเห็นเขาเจ้าหมดเลยคล้ายๆหน้าต่างเปิดนะบ่อืม
แม่นแม่นจ้ะ บัดนี้พ่อพ่อตื่นเช้ามาอันนี้เรื่องจริงอันพี่น้องอันนี้เรื่องจริงเด้อพ่อตื่นเช้ามาข่อยก็ไปเป่าไปเป่าปกติคือ คือ
ไป
อืม
ข่อยต้องไป
หาปู่
ไป
ไปหาไปหาอัน
อีก
ไปเป่า
ปู ปูที่เป่านี่
เอ่อน้ำหมอ
แม่นไปเป่าน้ำหมอบัดนี้คำแรกที่หมอทัก
อืม
อันนอนรับฟันดีโบราณเราจะเอิ้นข่อยแป้งเนาะแป้งนอนรับฟันดีโบราณเมื่อคืนมีคนไปหาหมอแล้วก็วางสิไหมข่อยก็สะดุ้งฮึแต่บ่ปากให้เราเป่าเรายังแล้วไหมเป่า
อืม อืม
อ่า
ยังแล้วแล้วข่อยก็เลยว่าปูข่อยฟันอยู่ดิ
อืม
ฟันเราก็เจ้าห้ามเสลียงมาเด็ดบีตอนที่เราสี่เรายังสี่วะนี่
อืม
อืม
ข้างข้างล่างนี่บ่มีผู้ ข้างล่างก็ยังสี่ข้างล่างนี่พุ่มพุ่มข้างล่างนี่ดีเด้ระวังสี่
อืมภูมิแสดงว่าผีภูมิอยู่หันเพิ่นมาบอกนำมาบอกฮอดบ้าน
แม่น อ่า เออแม่นไอ้ปวดแข้งปวดขาน่ะแม่เพิ่นมา
อ๋อ
เงาเลขตัวนี้ไปบอกคนนะมันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าจังซี่นะอันนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นมาหลอกหรือมันหยังก็บ่รู้จักเนาะเฮาก็อันนี้ก็
อืม โอ้ยอย่าหลอกต่อ เอฟซีกับกระเป๋าบางบางบางเบาแล้ว
อืมพี่น้อง อืม เห็นแล้วลุง
ให้งวดนี้
บาง
เฮงหมดนะ
เข้าได้เถอะ
บางสอง
ล่างอย่างเดียวครับแปดดับบน
บ่เข้าสองงวดแล้วเนาะ
อืม
บ่บ่ได้บ่ได้ถือเลขสองงวดแล้วเนาะเลขแม่น้องอดางวดนี้ก็ให้ให้เข้าแน่เนาะ
แม่นแม่ไปถึกสองงวดได้เฮา ให้เขาเด้อว่านะ
จะได้มีเงิน
มักบ่
แม่นภูมิกันนะ
รักษาเนาะ
นนทิยามักบ่
มากแล้วเลขหางเดียวเนาะ
เนาะ
ผู้ใดสิมักเลขหลายหาง
อืม
แม่นแม่นเขาว่าเฮาซื้อยี่สิบสามสิบกันเนาะมันก็บ่บ่เปลืองหลายเด้พี่น้อง
เนาะ บ่ได้เงินหลายปานนั้นนะ แม่น มัน
อืม
คือว่าน่ะเนาะออกบ่ออกเฮาก็บ่ได้
อืม
ลงทุนหลายบ่เลขหางเดียวเนาะ
แม่นแม่นแต่พูดถึงเฮาลงทุนเฮาบ่ต้องลงทุนหลาย
อันนี้ถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำเหรอคะคุณลุง
ใช่ครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเด้อมื้อนี้
มีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม ให้เห็นการทำงานของทีมงานเฮา
อ้าวสรุปแล้วพี่น้องแม่น้องระดาฟันหางเดียวฟันว่าผีผู้มาบอกนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่น้องณดาค่ะท่านผู้ชมสามแปดสามแปดบ้านเลขที่นั่นหกสิบเก้าทับสามค่ะท่านผู้ชมสามแปดแปดสามเนาะค่ะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับแม่น้องณดา ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ